ในใครถามหาถึงบาเลตถาวรนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ บาเลตถาวรเย้ ตัวใหม่เลยนะครับผม แต่มันไม่ใช่ไอดีกู หยอกหยอกหยอกก็นะครับ ซึ่ง เนาะก็คือนี่แหละหน้าตาของเจ้าบาเรตถาวรนะครับที่ไปซื้อที่งานเกมเนาะถ้าเอาเป็นเงินบาทจริงๆเนี่ยก็คือราคาของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 2,000 2,200 2,300 ประมาณนี้นะครับผมก็คือไม่ใช่แค่ในเกมซื้อนั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวเอามาเทียบกันเลยว่าไอ้บาเลตตัวดั้งเดิมกับไอ้บาเลตตัวใหม่มันมีอะไรที่แตกต่างกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับท่านผู้ชมครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่จัดไปนะครับถามว่าเฮ้ยไอ้บาเลตสีม่วงเนี่ยแม่งมันมีอะไรที่มันแตกต่างกับไอ้บาเลตตัวดั้งเดิมวะราคาแม่งก็แพงแพงนะบางคนอาจจะคิดแบบนี้ ไม่ต้องบางคนหรอกรวมถึงตัวผมอ่ะผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นสมัยนี้เนาะ มันก็ ไม่แปลกหรอกนะครับแล้วตอนนี้ผมก็รู้แล้วแหละว่าทำไมถึงแพงกว่านะครับอันดับแรกเลย จำนวนกระสุน เท่ากันว่ะมันเท่ากันเลยนะ ลวดลายอะไรเงี้ยก็แค่แตกต่างกันที่ลายก็คือของใหม่เนี่ยถ้าเรามองดูดีๆบางคนก็อาจจะมองว่าสวยบางคนก็อาจจะมองว่าแบบมันไม่สวยอ่ะธรรมดาธรรมดาก็แค่ปืนย้อมแต่ท่านผู้ชมนี่คือตัวดั้งเดิมนะ ตัวดั้งเดิม นี่คือตัวใหม่นะครับตัวใหม่ถาวรเหมือนกัน เห็นอะไรไหม ของใหม่นะเว้ยมันมีเอฟเฟกต์นี่เอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์คือเวลายิงน่าจะเป็นเวลายิงนั่นแหละเดี๋ยวผมลองเปิดเอฟเฟกต์ดูก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าเอฟเฟกต์ตอนโดนยิงมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ก็เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับผมก็คือเจ้าของ ID นี้เนี่ยเขาไปงานเกมมาเหมือนกันนะครับผมไปวันเดียวผมเลยคือเขาจัดปืน ทุกอย่างเลยที่ขายได้ในวันนั้นน่ะที่แบบว่าทางเกมขายได้ในวันนั้นน่ะเห็นไหมเนี่ย TJ7 แม่งหมดไวพอๆกับบาเลตเลยหรือแม่งหมดพร้อมกันนี่แหละก็คือปืนที่หลายคนอยากได้นะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมรีวิวปืนที่แบบว่าเฮ้ยนอกเหนือจากบาเลตเนี่ยที่แบบว่าที่เจ้าของ ID เขาไปซื้อมาเนาะคอมเมนต์กันใต้คลิปเลยคอมเมนต์ว่าอยากดูนะครับผมถ้าเมนต์เยอะเดี๋ยวผมขออนุญาตเจ้าของ ID เนี่ยรีวิวต่อเลยแล้วกันนะครับซึ่งเยอะมากนะครับผมนะหมายถึงปืนในครั้งก่อนเนี่ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปลองดูกันนะครับว่าเอ้ยไอบาเลตราคา 2,000 ตัวนี้เนี่ยมันจะแน่สักแค่ไหนมันจะทำให้แบบว่าเฮ้ย คนที่มีบาเลตถาวรดั้งเดิมอยู่แล้วเนี่ยเนาะ มันจะทำให้แบบว่าเฮ้ยเราอยากได้ดีว่ะอะไรเงี้ยเราอยากได้บาเลตตัวใหม่ว่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันครับผม โอเค let's go มา เดี๋ยวลองดูนะครับรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันน่าจะมีแค่ เห็นไหมท่านผู้ชม เชี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มัวแต่ตกใจมัวแต่อาลังนะครับเชี่ยปลายกระบอกปืนมันมีเอฟเฟกต์เว้ยเฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยสวยสวยอันนี้สวยมันแล้วแต่คนมองว่ะอ่ะอันนี้พูดจริงอ่ะอันนี้ผมพูดกลางๆเลยมันแล้วแต่คนมองบางคนก็มองว่าสวยบางคนก็อาจจะมองว่าไม่สวยนะครับท่านผู้ชม บางคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ย แม่งก็มันดูแบบ มันแฟนตาซีเกินอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงวะ <laughs> แต่ผมมองว่า งั้นก็ไม่แปลกแล้วล่ะทำไมที่ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 2,000 นะครับ จริงๆมันมีบาเลตถาวรอีกตัวหนึ่งนะ จริงๆมันมีอีกนะครับมันมีบาเลตถาวรแบบว่า อันนั้นต้องสุ่มถุง สุ่มถุง lucky bag ปะ ถุงดำๆอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูแล้วกันนะถ้าผมไม่ลืมนะครับมันต้องไปสุ่ม แต่ก็มีคนได้แหละก็มีคนได้แหละนะครับ หรือถ้าใครได้อยากให้ผมรีวิว ส่งมานะครับส่งมาทางเมลแล้วกัน โอ้ จบเลย กว่าจะยิงโดนเฮ้ย เฮ้ยซุนเดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปโอ้ย โอ้ย ถึงว่าดิ อันนี้ผมไม่ได้ไปเล่นก่อนเลยนะท่านผู้ชมอันนี้แบบคือผม แบบว่าอัดปุ๊บเล่นปั๊บเลยอ่ะ โอ้แต่ก็สุดยอดว่ะแต่ไม่รู้นะเอฟเฟกต์ตอนโดนยิงมันจะมีหรือเปล่าแต่ถ้ามีเดี๋ยว แปะรูปให้ดูแล้วกันโอ้ไม่ตาย เช่น headshot นะ you know อ่ะ เอา โอ้ สุดยอดอันนี้สุดยอดจริงสมราคา 2,000 ละอันนี้พูดเลย สุดยอดสุดยอดแต่อยากรู้ว่าบาเลตไออีกตัวหนึ่งอ่ะมันแบบนี้ไหมอ่ะมันมีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยเอาเดี๋ยวก่อน เอามีดไปด้วย บาเลตผมยิงไม่ค่อยโดน นะครับ บาเลตผมยิงไม่ค่อยโดน เป็นไงแล้วบาเลตม่วงอ่ะบาเลตม่วงอ่ะ บาเลตม่วงอ่ะ you know คนที่ได้คนที่ซื้อทันก็เนาะ เป็นโชคดีของคุณไปนะอันนี้พูดจริงนะอันนี้ยินดีด้วยจริงๆ เดิมๆก็เท่อะแต่ของใหม่มันมีเอฟเฟกต์ไง <laughs> แต่ถามว่าผมชอบระหว่างตัวมีลายกับตัวไม่มีลายชอบแบบไหนมากกว่าก็พูดตามตรงว่า ชอบตัวดั้งเดิมมากกว่าอันนี้จริงๆนะ แต่ตัวมีลายมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งอะ แต่ตอนนี้บาเลตฝั่งตรงข้ามจะสอยวะปัง เสียงเห็ด โอ้พี่ชาย ออกมาได้แล้วเร็ว อยู่ไหมนะ งั้นขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับท่านผู้ชมไม่งั้นตายห่าแน่นอนหรือขึ้นข้างบนแล้วก็ตายเหมือนกันว่ะเออนั่นไงกูจริงด้วย หลับค่ะจังหวะนี้หลับอยู่แล้วล่ะค่ะ อุ้ยได้ยินเสียงแถวนี้เอ้ย โอ้โหสุดยอดขอบคุณที่กำลังส่องทางอื่นอยู่ แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง ยังไงเหรอถ้าว่าข้าได้ยินเสียงแถวนี้นะ โอ้โห เล่นไอดีเขานี่คือยิงได้ยิงดีเล่นไอดีตัวเองแม่งยิงไม่ได้อย่างนี้เลย <laughs> โหได้เล่นตาท้ายปะเนี่ย มา อันนี้ไม่รู้นะยังไงดาวระเบิดตอนนี้โอ้โหเข้าห้องไหนห้องไหนก็ปิดบาเลตเอ้ยปิดบาเลตเสร็จเลยปิด snipe เป็นเพ่อบาเลตหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ นะอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆแต่ที่แน่ๆเลยก็คือ อุ้ยอุ้ย โอ้ไม่นะ โอ้จบเลยมาถึงโดนยิงตายเลยอ่ะ ประมาทไปหน่อยเมื่อกี้อันนี้จริงๆวิ่งไปแบบโอ้โห ทำเป็นห้องธรรมดาไปเลยอันนี้คือโหมด snipe นะครับแต่เป็นดาบระเบิด เดี๋ยวต้องเล่นดีๆต้องตั้งใจเล่นหน่อย ไปได้ไหมตรงนี้ ไปดิบาเลตม่วงไปแล้วหนึ่งบาเลตม่วงไปแล้วหนึ่ง ผมว่าผมได้ยินเสียงแถวนี้ ทำไมเงียบกริบจังวะ เอ้า กำลังจะยิงเลยเฮ้ยเสียง โอ้ <laughs> ผมนึกว่าเสียงปืนที่ยิงอยู่เขายิงผมอยู่เว้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรกันฝั่งตรงข้ามอยู่ๆก็แข็งแกร่งขึ้นน่ะเฮ้ย โอ้เฮียเยอะชิบหาย ระวังระวังครับพี่ใจเย็นพี่ โอ้โหอยู่ตรงนี้ใกล้ๆหนึ่งตัวนึกว่าไปแล้วนะเนี่ย โอ้ ก็ ถ้าพูดตามตรง
Bomb has been planted.
ผมก็อยากให้บาเลตตัวดั้งเดิมกลับมาขายนะ อันนี้จริงๆก็อยากให้เอากลับมาขายอยู่นะ
Red team win.
ก็อยากให้เอากลับมาขายอยู่แต่ผมคิดว่านะ คิดเล่นๆถ้าเกิดว่าเอากลับมาขายราคาอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้เนาะเพราะว่าตัวใหม่มันมีเอฟเฟกต์ อันนี้ไม่แน่ว่ะคิดว่ายังไงคนดูก็ลองคอมเมนต์ดูนะอยากรู้ความคิดเห็นจากคนอื่นเหมือนกันว่าเฮ้ย คิดแบบผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับโอเคมาเจ้าของ ID อนุญาตให้ผมเปิดเบเล่ดำได้นะครับ เจ้าของ ID บอกมานะเบเล่ดำนะครับผมก็ จริงๆก็อยากจะเปิดเบเล่สีทองนะแต่เขาบอกว่าให้เปิดเบเล่ดำได้เลยนะครับก็ เขาบอกเปิดเบเล่ดำได้เขาไม่ได้บอกว่าเปิดเบเล่ตัวอื่นได้งั้นเอาเบเล่นี้แหละนะครับเล่นๆไปแล้วกันนะครับผมให้ผมยืมก็ดีแค่ไหนแล้วบุญหัวสุดๆแล้วตอนนี้ บอกเลยว่าเข้าแต่ห้อง snipe แล้วช่วงนี้ มาแล้วบายิงรัวเอ้ย What the what เดี๋ยว อะไรเนี่ย ทำไมอะผมยิงรัวแล้วคือไม่ได้เลยเหรอ มาอุ้ยอุ้ยชิบหายตกใจ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นานี่ ใจเอออนนะ อุ้ย ผมรอพี่ไม่ออกอุตส่าห์ยืนรอเลยกะเอาเขาคนเดียวเลย เฮ้ย กูมีแต่ความเร็วแล้วใช่ไหมเนี่ย ดูดิครับมีแต่ความเร็วแล้วความแม่นไม่มีแล้วนะครับ เล่นกากก็ต้องขออภัย ดีแล้วล่ะที่กูไม่ซื้อบาเลตเป็นของตัวเองอะดูสภาพ จริงๆดีแล้ว อันนี้กูว่ากูดีแล้วล่ะคิดถูกแล้ว พูดถึงก็จะซื้อแหละแต่มันทำไงอะมันหมดก่อนไง ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากได้นะครับ แต่ฝีมือมันคงไม่เหมาะกับการที่จะได้เล่นบาเลตแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูความที่ไก่โกนี้อุ้ย เฮ้ยอ๋อนึกว่าศพโถ่ ขาโผล่ โอ้โหเอลดำ มา ราคา 2,000 เลยนะเว้ยบาเลตราคา 2,000 เลยนะเว้ย 2,000 เลยนะเว้ย ไม่ใช่ 2,000 เป๊ะๆด้วยนะจริงๆอะ 2,200 2,300 ไม่รู้ว่าเจ้าของไอดีนี้เขาเติมช่วงไหนถ้าเติมช่วงโบนัสแคสนะ คุ้มอยู่ เพราะว่าเติมอย่างสมมติเติม50เนี้ย ก็ได้มากกว่าปกตินะครับ แล้วทำไมกูไม่ยิงตัวซ้ายมาน่ะ <laughs> เห็นตัวซ้ายแต่ไม่ยิงตัวซ้ายก่อนโอ้ยกูขออนุญาตเถอะบาร์ใหม่ครับ ใครวะใครวะ ฝั่งตรงข้ามหรอ ใครอ่ะใครเหอะอุ้ย จบเลย ยิงไม่โดนยิงไม่โดน บาร์ใหม่ใครเหอะบาร์ใหม่ <laughs> โอ้ยโชคดีกันจังเลย นี่ไงบาร์ใหม่เหรอเราก็มีเราก็มี นี่ไง เราก็มีแต่ไม่ใช่ไอดีกู เฮ้ยเดี๋ยวนั่นแน่สวยสวยสวยเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย โอ้โห กูโดนสไนไม้อีกแล้ว เป้าง่ายเฮ้ยหลบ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 ผิวหลบผิวหลบผิว ทำไม สังเกตไหมผมเล่นเบไวแล้วผมรู้สึกว่าผมแบบ ไอ้นี่ไปหน่อยวะแบบรีบยิงไปหน่อยเร็วไปหน่อยแบบความที่แบบ โอกาสที่ผมจะยิงโดนนี่แม่ผมนี่หายไปเลยคือไม่ได้โทษที่ เบเล่นะครับโทษที่ตัวเองนั่นแหละ รู้สึกแบบมันไวแล้วตัวเองแล้วแบบเล่นแปลกๆนี่ไง นี่ไงเฮ้ยบาใหม่ยังงั้นเหรอโดนเลย เร็วได้ก็เร็วไปก่อน โอ้คนเต็มแปดแล้ว เต็มแปดนั้นยังวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเปิดปืนพก ด้วยเหรอห้องนี้ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้แล้วคุณรู้ปะล่ะ ไม่โอเคครับผมเกมจบไปนะครับผมกับบาเลตสีม่วงเดี๋ยวอีกตาหนึ่งแล้วกัน <laughs> นะเดี๋ยวอีกตาหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคมาอีกสักนิดนึง เฮ้ย อันนี้ห้องธรรมดาห้องธรรมดาเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าโอ้เดี๋ยวทำไมรับทำไม เป็นซีไฟ เอาระเบิดธรรมดามา มาขอสักหนึ่งตัว โอ้เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับ มาไป อ่ะไป
Headshot.
โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหพอมาเล่นห้องนี้ใกล้เลย นะ
Double kill.
โอเคหัวแตกไปครับท่านผู้ชม โอ้ยิงแป๊บเดียวนี่ยิงนิดเดียวเองนะ ไปที่หนึ่งแล้วโอ้ นั่นแหละโคตรมันอุ้ยจะสะบัดซ้ายไปยิงซะหน่อยแม่
Red team win.
ทีมนี้กำลังโดนยำอยู่นี่เองเนาะทีมเราลองโดนยำอยู่นี่เองโอเคเราก็ได้ บทสรุปแล้วเนาะเราได้ข้อสรุปแล้วว่าทำไมบาเลตสีม่วง ราคามันถึงแรงนะครับเรียกว่าแรงนะครับ แรงจริงแต่ว่า รู้เลยว่าเพราะอะไรเพราะมีเอฟเฟกต์ปืนนี่เองนะครับผมก็ ไม่รู้สิก็มันก็โอเคแล้วล่ะนะครับสมราคาแล้วล่ะนะครับผมก็ไม่รู้นะแล้วแต่คุณคิดสำหรับผมผมก็คิดว่าแม่งก็สมราคาแล้วนะครับผม 2,000 บาทเนาะผมอยากมีแบบเจมครับแบบอยากมีซองควงแบบถาวรเนี่ยแต่มีเอฟเฟกต์แบบตะการตาเลยนะครับผมยิงทีนี่แสงวิบวับทั้ง map อย่างนี้ได้หรือเปล่า <laughs> หยอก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 เนี่ยผมก็นะครับ มีความคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็เนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณผู้ชมมากครับผมแล้วเจอกัน
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm